ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะค่ะมื้อนี้เช้ามื้อวันที่7มกราคมค่ะปีพ.ศ. 2565นะคะค่ะก็มาพ้อกับวาสนาจันนียื่นสิมาเว้าเรื่องลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างบ้านเฮาสู่ฟังค่ะว่ามื้อนี้ลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างค่ะสิเป็นจังไดแน่นะคะค่ะก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งแผนที่อากาศก่อนค่ะค่ะจากแผนที่อากาศในมื้อนี้ค่ะเฮาก็สิเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะคะค่ะที่มีกำลังปานกลางก็ยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะคะค่ะก็สิส่งผลเฮ็ดให้นะคะในมื้อนี้เฮ็ดให้บริเวณอีสานตอนล่างบ้านเฮาค่ะก็ยังคงมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกบางเกิดขึ้นในตอนเช้านำค่ะ ค่ะจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะเช้ามื้อนี้ก็สิเห็นได้ว่าบริเวณอีสานตอนล่างนะคะค่ะเช้ามื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งค่ะ ค่ะลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณอีสานตอนล่างมื้อนี้นะคะก็ยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะคะค่ะอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมบริเวณอีสานตอนล่างค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะในมื้อนี้นะคะบริเวณอีสานตอนล่างบ้านเฮาก็ยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะคะค่ะแล้วก็ในตอนเช้าก็สิมีหมอกบางเกิดขึ้นค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพนะคะค่ะแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้นำนะคะค่ะสำหรับเช้ามื้อนี้ค่ะวาสนาจันได้ยื่นก็มาเว้าเรื่องลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างบ้านเฮาสู่ฟังสำนิกรนะคะพ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน